กดไปเลยครับผมนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะ มาฮะ
สาวก FC Mobile ที่ต้องการเติมเกมต้องที่นี่ Dubble-P Shop บริการเติมเกมมือถือราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ได้ของชัวร์โปรแน่นๆ เติมปุ๊บ ได้ของปั๊บ ร้านนี้ไม่ได้เติมแค่เกมฟุตบอล ยังมีเกมฮิตอย่าง Dunk City Seven Knights และอื่นๆ อีกมากมาย ใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่าง หรือแอดไลน์ Double P อยากเทพอยากคุ้มให้ Double P Shop จัดให้
โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมนะก็อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยผมนะในส่วนของเจาะลึกข่าวสาร FC Mobile ของเรานะวันนี้จะเป็นเรื่องราวของจามามูเซรานะผมในส่วนของการล็อกอินเนี่ยมีโทเค็นมาให้เราเล่นเองครับผมนะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยแล้วกันในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของเจ้ามูเซราที่ผมพูดไปท่านผู้ชมนะในส่วนของรางวัลล็อกอินเนี่ยแค่เราปลดล็อกทุกวันเนี่ยรับโทเค็นทุกวันเนี่ยก็จะรับในส่วนของเจ้ามูเซราที่เป็น CAM 111 เม็ดม่วงครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่า แจกทั้งทีแจกแค่เม็ดม่วงเองแค่นั้น <laughs> จะอยู่กับเรา 7 วันนะผู้ชมนะตรงนี้ผมนะในส่วนของการ draft ตรงนี้เนี่ยก็คือ เก็บไปเรื่อยเนี่ยแต้มโทเค็นเนี่ยก็จะได้ในส่วนของมูเซราที่เป็นเม็ดม่วง115ด้วยนะครับผมนะตรงนี้ท่านผู้ชมนะวันนี้เนี่ยวันที่30นะที่ผมทำคลิปไปท่านผู้ชมนะรางวัลล็อกอินประจำวันเนี่ยก็จะได้รับในส่วนของเพชรแดงนะผมนะตรงนี้ฮะแล้วก็อัปเดตมาใหม่วันนี้ท่านผู้ชมนะในส่วนของโหมด arcade ก็จะมีให้เรามาเล่นเหมือนเดิมเช่นเคยท่านผู้ชมนะส่วนกิจกรรมต่อไปเนี่ยเปิดเผยเข้ามาเนี่ยจะเห็นในส่วนของกิจกรรมที่เป็นสีส้มๆนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ชัวร์เลยนะว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรก็คือจะต่อจากในส่วนของ Future Star นะฮะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะออกมาแบบไหนท่านผู้ชมนะช่วงมา23 24 25 26เนี่ยเราน่าจะได้เห็นอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนของกิจกรรมที่เป็นสีส้มๆนะครับผมนะตรงนี้ก็ในส่วนของโทเค็นตรงนี้เนี่ยมีอัปเดตนิดหน่อยท่านผู้ชมในส่วนของโทเค็นเฟสตรงนี้เนี่ยสามารถมาแลกเพิ่มเติมได้ในส่วนของกิจกรรม flashback นะท่านผู้ชมนะเนี่ยเห็นไหมจะมีแลกเพิ่มเติมด้วยนะครับผมในส่วนของบัตรกำนัลต่างๆนะฮะท่านผู้ชมนะ flashback ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้แต้มเดียวกันเลยในส่วนของการสุ่ม TOTY เนี่ยก็คือจะได้รับในส่วนของ117 1ตัวถ้าเกิดว่าคุณใช้900 แต้มนะผมนะอันนี้ก็คือได้2ครั้งเลย117ก็จะมีใครบ้างมี RW ในส่วนของเมสซี่แล้วก็ CR7 นะครับท่านผู้ชมนะส่วนต่อไปเนี่ยก็คือในส่วนของ นักเตะผม116เนี่ยก็คือใช้แค่300นะผมในส่วนของแต้มเนี่ยก็จะมีในส่วนของรูเบน ดิอาสฟาเบนลุยคาฟาคาวแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะผมนะ4ตัวก็คือเลือกได้ตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองครับผมนะ300แต้มโทเค็นนะครับผมนะโอเค ต่อไปพวกโหมดต่างๆเนี่ยก็คือยังอยู่เช่นเคยแล้วก็จะมีให้แลกในส่วนของจามามูเซล่านะที่เป็น116 CM ด้วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าไม่รู้ว่าอีเวนต์มันเกี่ยวกับอะไรนะมูเซล่าเข้ามาค่อนข้างหลายตัวเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าพลังต่างๆอันนี้เนี่ยฝีเท้าผมว่าก็ไม่ค่อยน่าเล่นอยู่ดีนะแจกทั้งทีน่าจะแจกสัก116 17ไปเลยอันนี้ก็แจกแค่116เป็นเม็ดม่วงด้วยนะท่านผู้ชมนะก็คือถอยไปจริงๆเนี่ยก็อาจจะเหลือแค่115 14 13แค่นั้นเลยท่านผู้ชมนะก็คือไม่น่าสนใจนะฝีเท้าต่างๆ work rate สูงปานกลางนะผมเฉยๆมากเลยกับจามามูเซล่าที่เข้ามารอบนี้นะครับผมนะบอกเลยว่าโอ้โหจะแจกก็คือแจกแบบไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะในความรู้สึกผมนะส่วนกิจกรรมที่ เอาออกไปเนี่ยท่านผู้ชมนะก็น่าจะเป็นในส่วนของยูฟ่า Prime Time เร็วๆนี้ครับผมนะน่าจะมีการเอาออกไปแล้วก็น่าเดี๋ยวรออัปเดตในส่วนของพวก16ทีมสุดท้ายแล้วน่าจะได้รู้แล้วแหละนะผมในส่วนของUCL นะผมเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วกันว่ามีใครบ้างท่านผู้ชมนะที่ได้เข้าไป16ทีมนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวต้องรออีก8ทีมเนี่ยจะเป็น Play Off นะ16ทีมเนี่ยก็คือเข้าไปเล่นเลยก็คือในส่วนของตารางคะแนนนะเข้าไปรอเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของอาร์เซนอลนะผมนะมีบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลสเปอร์บาร์ซ่าเชลซีสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วก็แมนซิตี้นะผมนะก็เป็น8ทีมที่เข้าไปรอเดี๋ยวรออีก8ทีมนะผู้ชมนะเดี๋ยวรอ Play Off กันนะผมก็จะมีในส่วนของเรอัลมาดริดอินเตอร์เปเช่ผมนะนิวคาสเซิลยูเวนตุสผมแอตเลติโกมาดริดนะผมนะอตาลันตาลิเวอร์คูเซ่นแล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับผมนะพวกเบนฟิก้าอะไรแบบนี้เดี๋ยวรอ Play Off ว่าทีมไหนจะเป็น8ทีมที่เข้าตามมานะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของยูฟ่า Prime Time นะฮะโอเคท่านผู้ชมต่อไปจะมีในส่วนของหลุด spoil ในส่วนของกิจกรรมรามาดานที่จะมีเข้ามาท่านผู้ชมนะอีกเร็วนี้ประมาณวันที่12นะก่อนต่อจากกิจกรรม ginga ครับผมนะก็รามาดานเนี่ยเขามีเปิดเผยในส่วนของกิจกรรมหลักเข้ามาเนี่ยเหมือนจะให้เราเล่นในส่วนของ ตรงกิจกรรมในส่วนของการเล่นเกม skill นะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีในส่วนของปลดล็อกรางวัลต่างๆนะครับผมตรงนี้เนี่ยเปิดเผยนักเตะเข้ามาเนี่ย7ตัวนะท่านผู้ชมนะจะมี chapter 1แล้วก็ chapter 2นะนักเตะจะเป็นพวกซาบอซ่าครับผมนะน่าจะเป็นนักเตะฝั่งเป็นกิจกรรมแถบตะวันออกซะส่วนใหญ่นะผมนะก็กิจกรรมเกี่ยวกับพวกมุสลิมอิสลามอะไรแบบนี้นะจะมีในส่วนของสะสมอาหารมี ลาสินรอดอะไรแบบนี้ครับผมนะก็จะเป็นพวกนักเตะอย่างนี่แหละซาโมซ่าคานาเฟครับผมนะทาจินอะไรแบบเนี้ยผมก็อ่านผิดก็ต้องขออภัยนะเพราะว่าน่าจะเป็นฝั่งอียิปต์ซะส่วนใหญ่นะก็เดี๋ยวรอดูว่าออกมาแล้วเนี่ยจะน่าสนใจหรือเปล่าในส่วนของกิจกรรมรามาดานนะครับผมนะก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคนะโอเคท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นในส่วนของกิจกรรม ginga ครับผมนะที่จะมีเข้ามาช่วงวันที่5ที่6เนี่ยเราได้เห็นอัปเดตเพิ่มเติมนะอันนี้เหมือนมีข่าวลือมาค่อนข้างเยอะว่าน่าจะเป็นในส่วนของเนย์มาร์นะครับผมที่จะมาจริงๆนะมีโอกาสที่จะเป็นเหมือนกับในส่วนของจามามูเซล่าด้วยนะครับผมนะตรงนี้ถ้าเกิดว่ากลับมาจริงนะผมบอกเลยว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับผมในส่วนของเนย์มาร์ผมว่าคนน่าจะเล่นเยอะนะน่าจะขายได้แหละแต่ว่านี้น่าจะเป็นรูปตัดต่ออยู่นะครับผมนะก็เป็นคอนเซปต์ละกันในส่วนของ เนี่ยนั่นก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์ละกันที่เอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะก็น่าจะไม่ชัวร์หรอกนะ นี่ฮะประมาณนี้นะจะเป็นภาพตัดต่ออยู่นะครับผมนะ นี่มีมาร์ติเนสก็ถือว่าสวยๆแล้วกันเอามาฝากคุณผู้ชมนะ เนี่ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันน่าจะเป็นแถบพวกฝั่งอเมริกาใต้นะครับผมนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะฮะ นี่เลย เพื่อนๆคิดอย่างไรคิดว่าตัวไหนจะมาตัวไหนไม่มาเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะผมนะเดี๋ยวถ้ามีหลุด spoil กิจกรรมต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตผ่าน YouTube ผ่านช่องผมเช่นเคยนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันสุดท้ายขอฝากลีกหน่อยแล้วกันนะผมนะใครที่ยังไม่เข้าลีกมาก็สามารถเข้ามาได้นะผมในส่วนของ GSC X Gapscan นะผมนะตรงนี้ก็รับรางวัลทุกวันนะเพราะว่าผมเนี่ยจะพาผู้เล่นเนี่ยกดแรงตลอดนะผมในส่วนของตรงนี้นะ เนี่ยเข้ามารับได้นะผมนะตอนนี้เนี่ยในลีกผมเนี่ยจะมีผู้คนอยู่ทั้งหมดประมาณ65คนนะก็ยังเหลือเยอะอยู่นะกว่าจะครบ100ใครยังไม่มีลีกอยู่ เข้ามาได้เลยครับผมนะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ โอเคต่อไปนะผมนะก่อนจากกันไปเดี๋ยวขอ draft นักเตะดีกว่านะฮะท่านผู้ชมนะ น่าจะมีแต้มอยู่นะฮะ โอ้นี่แต้มหมดว่ะผมขอ 3,000 แล้วกันมา draft สักทีหนึ่งนะฮะ แพ็คทรัพยากรนี้ก็เปิดได้นะ เห็นไหมท่านผู้ชม กดไปแล้วผมนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะมาฮะ โอ้โหไม่วอล์กว่ะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้เพื่อนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ